Know I love you, but I
ล่าสุดค่ะ คุณเฟร็ ด อามิเซนหรือ
love Wednesday.
ว่านักแสดง
It's one of my favorite shows.
ที่รับบทเป็นคุณลุงเฟสเตอร์
It's fantastic, and you
จากซี รีส์ Wednesday เนี่ยเขา
crush it.
ปรากฏตัวในรายการ
Number one in like
Tonight Show
1,000 countries or whatever.
ของ จิมมี่เฟลลอน เมื่อ
Dude, congrats on the hit.
ต้นเดือนที่ผ่าน
You're great as Uncle Fester.
มานะคะ แล้วก็ถูกถามถึงข่าวลือที่ว่า
And I heard that there might be talk of a spin-off of
จะมีภาคแยกของ Wednesday เป็นเรื่องของ ลุงเฟสเตอร์เนี่ย
Uncle Fester.
มันเป็นข่าว
We're getting our own gem?
จริงไหมซึ่งคุณเฟร็ดเขาก็ได้
Yeah. Come on, Yeah, it's fantastic.
confirm แล้วนะว่าใช่
Isn't that amazing? It's amazing.
ตอนนี้กำลังทำกันอยู่เป็นการ
Got a great cast.
confirm จากตัวนักแสดงเองเลยนะคะซึ่งตอนนี้เขายังให้รายละเอียดอะไรไม่ได้มาก
Great cast and Tim Burton. Tim Burton. He's amazing. He's so
เพราะว่าอยู่ในช่วงที่
Fred's great work. Here's Fred Armisen in Wednesday.
กำลังเริ่มคิดบทเริ่มพัฒนาบท
Take a look.
นะคะ
She'd already flown the coop by the time I got committed.
ซึ่งถ้าย้อนไปในช่วง
I stuck around for a few weeks.
ที่ ซีรีส์ Wednesday เนี่ยประกาศสร้างซี
They had a top-notch electroshock therapist, Igor.
ซั่น 2 แล้วก็มีการหยุดพักเนื่องจากมีข่าวการประท้วงของนักแสดงอะไรช่วงหนึ่งนะตัวผู้ร่วมสร้างซีรีส์ Wednesday อย่างคุณอัลเฟรด กัฟเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง The Hollywood Reporter ว่า Netflix เนี่ยให้ไฟเขียวสร้างภาคแยกนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีภาคแยกในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นตัวละครหลายตัวเลย ไม่ใช่แค่ลุงเฟสเตอร์อย่างเดียว แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ปรึกษาหารือกันอยู่ เพราะว่ามันมีตัวละครหลายตัวมากในครอบครัว Addams Family นะคะ แล้วนอกจากใน story ของครอบครัว Addams แล้วเนี่ย ตัวซีรีส์ Wednesday ก็ยังมีเรื่องของเหล่านักเรียนใน Nevermore รวมถึงความลึกลับในเมืองเจอริโคอีกด้วย อันนี้ก็น่าเอาไปสร้างภาคแยกได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การสร้างภาคแยกของลุงเฟสเตอร์เนี่ย ทางทีมสร้างกับ Netflix เนี่ยเขาพูดถึงกันตั้งแต่เริ่มซีซั่นแรกแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มตอนนี้นะ เป็นเรื่องที่เขาถูกหยอดเอาไว้ในซีซั่น1กับซีซั่น2แล้ว ถ้าใครสังเกตลุงเฟสเตอร์เนี่ย แกจะเข้ามาทำภารกิจอะไรบางอย่างที่มันเป็นฉากแบบสำคัญสำคัญของ Wednesday อะพอแกทำภารกิจเสร็จแล้วแกก็ไป มันทำให้คนดูรู้สึกว่า เฮ้ย ไปไหนอีกแล้ว คือในส่วนของเขาอะมันสามารถมีเรื่องเล่าแยกได้ซึ่งถ้าให้พูดถึง character ของคุณลุงเฟสเตอร์เนี่ย มันน่าสนใจตั้งแต่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ The Addams Family เลยนะคะ เพราะมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณลุงแกหายออกไปจากครอบครัว แล้วคุณโกเมสเนี่ยก็เสียใจมาก พยายามจะตามหาพี่ชายนะ ซึ่งส่วนเนี้ยเราว่าเขาน่าจะเล่าแยกได้เว้ย แบบออกไปผจญภัย ไปเป็นอาชญากรที่ไหนสักแห่ง หรือไปสืบคดีอะไรแปลกๆ รวมไปถึงตรงเนี้ยแล้วว่ามันน่าจะทำให้เป็น comedy ได้แบบยิ่งกว่า Wednesday อีกอะสามารถเป็น dark comedy ได้เลยนะ นั่นก็คือ story เรื่องความรักของเขา จะเรียกว่าความรักดีไหมนะ คือตั้งแต่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์อะเขาจะมีบทผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะมาจับคนรวย ก็เลยเข้ามาในครอบครัวอดัมส์แล้วคุณลุงเฟสเตอร์เนี่ยก็หลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มมันเลยเป็นการต้มตุ๋นที่สนุกมากอะเพราะว่าพยายามจะ kill แกยังไงแกก็ไม่ตายกลับมาได้เสมออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไปพ่วงกับในเวอร์ชั่นซีรีส์ที่แกมักจะไปเข้าตาผู้หญิงที่ดูแบบแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ ในบทเขาบอกว่าลุงเฟสเตอร์หลอกใช้เป็น feel แบบเฮ้ยเป็นผู้ชายมีเสน่ห์นะอะไรอย่างงี้นี่แหละก็เป็นอีกมุมนึงที่เราคิดว่าเขาจะทำให้มันเป็น dark comedy ได้ยิ่งกว่า Wednesday ซะอีกอ่ะอีกคุณลุงเฟสเตอร์เนี่ยอีกอย่างคือเชื่อใจคุณเฟสอมิเซนนะแกเป็นนักแสดงตลกที่เล่นหนังดีอ่ะหนังตลกของอเมริกันที่มันเป็นโจ๊กแบบแรงๆอ่ะซึ่งจะมีแกอยู่ในหนังแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าแกเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ทีนี้พอเขาแง้มาว่าเขาจะเปิดจักรวาลครอบครัวอดัมส์ใช่ไหมเราก็เลยลองคิดเล่นๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถทำภาคแยกได้อีกหลายตัวละครเลยนี่หว่าอย่างเช่นการที่เขาเฉลยที่มาของมือทิงส์เนี่ยมันก็ยังสามารถเล่าขยายเพิ่มได้อีกนะคือในสิ่งที่ได้เฉลยมาแล้วอ่ะมันก็ยังสามารถหักมุมได้อีกว่าปะอย่างเช่นว่าเฮ้ยไอแซคแม่งเข้าใจผิดมาตลอดว่านี่แหละมือฉันแต่ปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่มือฉันนี่เอ้ยมันเป็นไปได้นะเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในแบบจักรวาล Wednesday อะหรือว่าเรื่องราวในช่วงวัยรุ่นของโกเมสแล้วก็มอนทิเซียอันเนี้ยก็น่าเล่ามากๆอาจจะไปเล่าเสริมในตัวเนื้อเรื่องของลุงเฟสเตอร์ก็ได้เนอะเป็นวัยหนุ่มสาวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็หยอดไว้ตั้งแต่ซีซั่น1แล้วว่าช่วงวัยหนุ่มวัยสาวของคุณโกเมสและคุณมอร์ทิเซียเนี่ยเขามีวีรกรรมในโรงเรียนเนเวอร์มอร์เยอะ <laughs> มี TikTok คลิปหนึ่งอยู่ๆก็เลื่อนเจอแล้วแบบว่ะคุณแม่มอนทิเซียคือเห็นแกดูแบบเย็นๆอย่างนั้นนะแต่แกมีวีรกรรมโหดมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2เลยนะซีซั่นแรกคิวคนที่มารักตัวเองตกลงไปข้างล่างตุยซีซั่น2เอาขวานจามมือเพื่อนร่วมชั้นปาบเขาให้ทั้งหมดนี้คือคุณแม่มอร์ทิเซียที่ดูใจเย็นนิ่งสงบในวันนี้นะคะก็เป็นสาวเลือดร้อนในวันนั้น part เนี้ยก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าน่าดูเพิ่มอะ เขาปูไว้ซะขนาดนี้แล้วอะแสดงว่าโรงเรียนเนเวอร์มอร์ในอดีตเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เรามองว่า มันมีหลายคนสงสัยเว้ยนั่นก็คือพ่อบ้านเลิชค่ะมีคนคอมเมนต์บอกว่าพ่อบ้านเลิชเนี่ยเป็นหนึ่งใน Outcast ที่ถูกเอาไปทดลองหรือเปล่าทดลองในโรงพยาบาลจิตเวชอะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆตาแกอะจะเหมือนอีกาที่โดนทดลองอะ ซึ่งภาคแรกไม่มีเฮ้ยภาคแรกมีหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปสังเกตที่ตาเนอะตาสองข้างจะเหมือนมีข้างนึงที่แบบบอดบอดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบมีอะไรให้เล่าเพิ่มคือบอกเลยว่าถ้าได้ทีมโปรดิวเซอร์ดีๆจักรวาลครอบครัวแอดัมเนี่ยมีอะไรให้เล่าอีกเยอะเลยค่ะเพราะมันสามารถพัฒนาบทไปได้เรื่อยๆมันเหมือนกับว่าตั้งแต่ในเวอร์ชั่นการ์ตูนอะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าใครจะมาจากไหนอะไรยังไงแล้วที่ว้าวก็คือไอ้สูตรแบบเนี้ยมันขายได้ทุกยุคเว้ยพอเป็นการ์ตูนปุ๊บกลายมาเป็นซิทคอมขาวดำก็ดังมาเป็นแอนิเมชันก็ดังแล้วพอเป็นซีรีส์ใน Netflix ก็ดังถล่มทลายอีกอะไรเงี้ยโดยที่แต่ละเวอร์ชันอะ เขาก็ทำครอบครัวอาดัมแบบที่แตกต่างกันออกไปเราก็เลยคิดว่าจักรวาลเนี่ยมันสามารถเล่าไปได้อีกเยอะเลยแล้วมันก็ไม่ออกทะเลด้วยนะเพราะว่ามันสามารถเขียนใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่เหมือนกับหนังหรือซีรีส์ที่ซื้อลิขสิทธิ์นิยายมาซึ่งมันจะทำให้เละเทะมันจะโดนด่าง่ายไงแต่อันเนี้ยคือมันมาจากการ์ตูนโจ๊กในหนังสือพิมพ์นิตยสารสมัยก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันสามารถแบบขยายต่อไปได้เรื่อยๆโดยที่แก่นเดิมมันก็ยังคงอยู่ซึ่งจริงๆมันสะท้อนสังคมเหมือนกันนะว่าทำไมการ์ตูนที่เป็น dark comedy ในยุคนั้นอ่ะมันถึงยังโดนใจคนยุคแม่เรายุคเราจนมาถึงยุคนี้อันนี้แอนมาต้องพูดว่ายุคแม่เนี่ยก็จะเป็นซิทคอมยุคขาวดำใช่ป่ะแล้วแอนมาเนี่ยเป็น Gen Y มันจะเป็นยุคหนังที่ Wednesday เป็นคริสติน่าริชชี่อ่ะอันนั้นคือยุคของแอนมายุค Gen Y นะคะยุค Gen Z ก็จะเป็น Wednesday ใน Netflix ใช่ไหมโจทย์ของครอบครัวเนี่ยมันสามารถเล่าแบบสะท้อนสังคมได้ในทุกยุคทุกสมัยเลยเพราะอะไรเราลองมาวิเคราะห์กันดีกว่าที่มันสามารถอยู่ได้ในทุกยุคแล้วมันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะอย่างแรกเราต้องมารู้จักคนที่เป็นจุดเริ่มต้นของ The Addams Family กันก่อนนั่นก็คือคุณชาลส์ อดัมผู้ที่สร้างสรรค์ครอบครัวนี้ขึ้นมานะคะในนิตยสาร The New Yorker ซึ่งโจทย์ของเขาเนี่ยก็คือความประหลาดมันเป็นเรื่องปกติคือในยุคนั้นอะวัฒนธรรมคนอเมริกันอะมันเปิดเผยมากแล้วมันก็ชอบทำอะไรแปลกๆจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วเขาก็เลยเอากิจวัตรประจำวันหรือพฤติกรรมทั่วๆไปของคนที่ทำตัวประหลาดๆอะแต่ว่ามองเป็นเรื่องปกติเอามาเขียนเป็นการ์ตูนโจ๊กลงในนิตยสาร feel แบบบรรลือสารที่เราเคยอ่านขายหัวเราะหนูหินอะไรแบบสมัยนั้นอะมันก็จะเป็นโจ๊กแบบชีวิตคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาทำให้มันเวอร์ขึ้นไปอีกก็คือเขียนให้ครอบครัวเนี้ยออกแนวเป็นครอบครัวผีไปเลยซึ่งมันเป็น costume ที่ฮิตมากในวันฮาโลวีนของชาวอเมริกันนะคะ โดยพฤติกรรมแปลกๆของครอบครัวเนี้ยเขาก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องปกติอย่างเช่นการชอบกินอาหารประหลาดๆแล้วก็ชวนคนอื่นมากินด้วยโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นจะแบบอีอะไรอะทำไมมันถึงกินได้อะไรเงี้ยหรือมีงานอดิเรกที่ดูอันตรายเล่นกับของมีคมหรืออาวุธต่างๆสะท้อนถึงการไม่กลัวความตายค่ะทำให้ครอบครัวเนี้ยดูเหมือนเป็นผีเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความลี้ลับซึ่งจริงๆแล้วคุณชาลส์อดัมอาจจะตีความว่าครอบครัวนี้ก็ไม่ใช่ผีไม่ปีศาจอะไรเป็นครอบครัวธรรมดาที่มีความแปลกกว่าคนอื่นแต่สังคมเนี่ยไปตัดสินแล้วว่าอะไรแปลกอะไรผิดปกติแล้วอะไรคือปกติ ซึ่งแนวคิดเนี้ยยังคงอยู่ ในซีรีส์ Wednesday ค่ะแต่ว่าเขาเอามาทำให้ dark ขึ้นโดยไปสร้างโลกขึ้นมาว่าคนเราปกติเนี่ยคือ normie ส่วนคนที่ดูไม่ปกติคือ outcast ซึ่งคำว่า outcast เนี่ยมันก็ตรงตัวเนอะก็คือเป็นพวกที่สังคมไม่ยอมรับซึ่งจุดเนี้ยเป็นอะไรที่ตัวซีรีส์เสริมมาแต่เคารพในหัวใจหลักของสิ่งที่คุณชาลส์อดัมเขาสร้างเอาไว้ ตัวซีรีส์เสริมเรื่องความเป็นคดีฆาตกรรม การสืบสวนลงไปให้ Wednesday เนี่ยไปไขคดีต่างๆนะคะ เคยไปอ่านคอมเมนต์จากใน Reddit ของแฟนชาวต่างชาติบ้างเหมือนกันว่าเขาไม่ชอบบทของ Wednesday เพราะว่ามันเปลี่ยนแนวคิดของครอบครัวอดัมไป อย่างเช่น ครอบครัวเนี้ยจะต้องไม่กลัวความตาย แล้วก็เมินเฉยต่อการผิดปกติในสังคม แต่ว่า Wednesday เนี่ยกลับกลายเป็นสาวปากร้ายแต่ทำความดี อะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็แล้วแต่คนจะตีความไปเนาะ อันนี้เรามองว่าทีมสร้างกับคุณทิมเบอร์ตันผู้กำกับอ่ะเขาพยายามจะทำให้มันจับต้องได้อ่ะเพราะพออยู่ใน Netflix แล้วอ่ะมันต้องขายคนทั่วไปให้ได้เนาะ มันจะมาทำ weird เท่าครอบครัว The Addams Family แบบสมัยก่อนก็คงจะไม่ได้เนาะ มันจำเป็นจะต้องให้ตัวละครหลักอะมีความเป็นฮีโร่ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็น anti-hero ที่ถึงจะปากแซบปากร้ายแต่ว่าจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จนะเนาะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว เรามาลองคุยกันเล่นๆดีกว่าค่ะว่า ถ้าเกิดมีภาคแยกของคุณลุงเฟสเตอร์เนี่ย ทุกคนอยากจะเห็นเรื่องราวประมาณไหน หรือว่าหลังจากนี้ ถ้ามี Wednesday มีคุณลุงเฟสเตอร์แล้วเนี่ยเขาอนุมัติให้ทำ spin-off ต่อ เพื่อนๆอยากจะให้เป็นตัวละครไหนที่ได้สร้างต่อ มาคุยเล่นๆกันดีกว่า ส่วนตัวเราเชียร์คุณโกเมส คุณมอร์ทิเซีย วัยหนุ่มวัยสาว เราเชียร์เราชอบนักแสดงสองคนนี้ อยากเห็นได้เล่นคู่กันเคมีดีเวอร์ ขนาดมาแบบฉากภาพขาวดำย้อนอดีตประมาณ 2-3 นาทีนะ ยังรู้สึกว่าเคมีดีเลยอะถ้ามีภาคแยกก็อยากจะให้เป็นเรื่องราวของวัยหนุ่มสาวของสองคนนี้ ดูสิว่าเขารักกันขนาดนี้ได้ยังไง นี่ยังคิดเลยว่าถ้าเกิดเล่าย้อนอดีต เรื่องความรักของคุณโกเมสคุณมอร์ทิเซีย อาจจะไปรวมอยู่ใน spin-off ของลุงเฟสเตอร์ก็ได้ ย้อนไปเล่าว่าช่วงที่เป็นพี่น้องกันอะเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แถมมันยังจะโยงไปที่ตัวไอแซคได้ด้วย เพราะว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน นั่นแหละ เพื่อนๆคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็มีคนถามว่าจากคลิปที่แล้วที่เราตัด intro ของการ์ตูน The Addams Family เวอร์ชัน Cartoon Network มีคนถามว่าหาดูได้จากไหน นี่ก็หาดูไม่ได้เหมือนกันค่ะทุกคน คือมันมีเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเป็นบางตอน แต่เราจำได้ว่าเราดูในช่องบูมแมลงเป็นภาคไทยเลยนะ หาดูไม่ได้ ใครมีวาร์ปบอกด่วนค่ะ อยากกลับไปดูมากช่วงนี้เป็น feel แบบ nostalgia มากๆอะรู้สึกอยากกลับไปดูการ์ตูนเก่าๆ สมัยเรายังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย พูดถึง Cartoon Network แล้ว ตอนนั้นมันฉายคู่กับครอบครัว Addams Family เลยแต่ใหม่กว่า ก็คือ Johnny Bravo นะ อยากให้มีเป็น live action เหมือนกัน อีกเรื่องที่อยากให้มีเป็น live action ก็คือ Dexter <laughs> มีคนเกิดทันกันไหม ใครเกิดทันรุ่น Cartoon Network ยุคนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มาเมามอยเฉยๆนะคะ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ